ครับ พบกันกับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน นะครับ เหมือนเดิม นะครับ วันนี้นะครับผม เกษตรจะพามาชมนะครับ การผสมดินปลูกนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ชนิด ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นน้อยแล้วก็สามารถปลูกผักปลูกวัชพืชได้ทุกอย่างนะครับ ผมโดยชนิดสูตรร่วมเนาะร่วมนะครับ โดยที่ลุงเกษตรจะเอา ตัวนี้นะครับ ผมพิษมอสนะครับพิษมอสแล้วก็จะมีตัวนี้น้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะพร้าวละเอียดนะครับ ผม มะพร้าวละเอียดที่จะสามารถปลูกนะครับ นอกเหนือจากนั้นลุงเกษตรก็จะเอาปุ๋ยร่วมก็คือจะเอาตัวนี้น้ำนะครับ ผม เพื่อที่จะให้มีวิตามินเนาะ อันนี้ก็คือปุ๋ยขี้งัวนะครับขี้งัวประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีส่วนผสมอีกอย่างอื่นก็คือพวกใบไม้ใบหยังนะครับผสมนะครับ ผม เดี๋ยวมาเมืองวิธีขั้นตอนกันเนาะว่าจังไดนะครับ อันนี้ก็คือขี้งัวอันนี้พิสมอสนะครับ ผมพิสมอสอันนี้มะพร้าวละเอียดนะครับ ถ้าอยาก ปลูก ที่อยากจะให้ระบายน้ำได้ดีนะครับก็เราก็สามารถ เอามะพร้าวมะพร้าวนะครับมะพร้าวซับมะพร้าว ชิ้นนะครับ จะมีหลายอย่างเนาะแต่ว่าอันนี้จะเอาไปปลูกต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กแล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้ต้นใหญ่เพื่อที่จะให้รากเขาได้ ปลูก ให้รากเขาได้เจริญเติบโตได้ไวนะครับ ผมไปเดี๋ยวพาไปเมืองกันครับผม กลับกัน นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นพิษมอสนะครับผมอันนี้พิษมอสนะครับใส่ไปเลยนะครับกระสอบหนึ่งนะครับผม จะ มาอัปเดตนะครับฝากพี่ๆเพื่อนไว้เนาะ เพื่อพี่ๆเพื่อนนะครับ ผมอยากจะผสมนะครับ จะปลูกผักก็ได้นะครับ จะปลูกผักหรือปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยก็สามารถปลูกได้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นขี้งัวนะครับขี้งัวก็ชนิดที่ ประมาณเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกฟางพวก ฟางพวกอ่าพวกงาพวกยังนะครับ ผมผสมผสานกันไปนะครับเนี่ยจะเป็นแท็กซี่นะครับ ขี้งัวนะครับ ผม พอขี้งัวนะครับ สาเหตุที่เป็นทั้งคือใส่ขี้งัวขี้งัวนี่มันเป็น อ่า มูลนะครับมูลสัตว์ที่สามารถปลูก และปลูก ผักนะครับปลูกผักก็งามนะครับ แล้วก็เป็นนั้นก็ต้องเลือกใส่ขี้งัวนะครับผม ปลูกผักปลูกปลูกต้นไม้นะครับเป็นนั้นคือ ต้องเลือกใส่ขี้งัวเพราะว่าขี้งัวนี่เขาจะบ่ฮ้อนนะครับผมถ้าขี้ไก่นี่จะร้อนเนาะ นะครับ นี่ขี้งัวมันจะบ่เข้มหลายนะครับผมเพราะว่าส่วนผสมนะครับก็จะผสมมาแล้วนะครับผม ก็เลยมาผสมผสมอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะเอาให้มันได้คุณภาพให้ มากกว่านี้นะครับผม ขี้งัวนกกระเทียดก็ใส่ สี่กระสอบหรือห้ากระสอบก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะพิษมอดนะครับ ใส่ไปกระสอบใหญ่กระสอบหนึ่ง อันนี้ใส่เครื่องไงนะครับผมใส่เครื่องปั่นเครื่องไงเลยนะครับเครื่อง ปั่นอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้จะไปผสมนะครับผสมปลูกต้นไม้ต้นนี้ไงนะครับเพื่อจะไปร่องนะครับร่องพื้น เวลาปลูกเนาะ ไปร่องพื้นเวลาปลูกนะครับผมจะได้ จะได้ให้รากเขานะครับ อ่าฟื้นฟูนะครับต้นไม้สามารถฟื้นฟูไว้นะครับผม ก็เลยต้องมาผสมแบบนี้นะครับผม ถ้าเราปลูกแบบซื่อนะครับปลูกแบบบ่มีปุ๋ยบ่มีหยังนะครับส่วนผสมบ่มีหยังนะก็ต้นไม้เราก็ บ่งามนะครับผมจะบ่งามนะครับจะบ่ สามารถเจริญเติบโตได้ไวเนาะ ก็คือทางสวนนะครับต้องการให้ต้นไม้สวยงามนะครับผมถ้าเราดูแลดี ปุ๋ยที่ดีนะครับผมต้นไม้ก็สวยงามนะครับ มาเฮ็ด ให้ นะครับเฮ็ดให้ลูกลูกค้านะครับเวลาลูกค้ามานะครับก็ เขาก็มักนำนะครับต้นไม้ต้นงามๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อมะพร้าวละเอียดนะครับตามจริงแล้วนะครับว่าได้ใส่ชิ้นด้วยนะครับผมเฒ่าแก่เขาบ่ให้ใส่เนาะเพราะว่าจะเอาไปร่องรากนะครับร่องร่องก่อนปลูกนะครับก็เลยจะเอา ตัวละเอียดนะครับไปร่องรากก่อนนะครับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับผม จะได้ต้นไม้จะได้ฟื้นฟูไว้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับการผสมดินนุ่มดีเข้าผสมให้มึง จักสอบน้อง อ่าสองกระสอบ นะครับผมอันนี้ก็คือสองกระสอบนะครับมะพร้าวละเอียดสองกระสอบ นะครับพิษมอสกระสอบหนึ่ง ขี้งัวนะครับสี่หรือห้ากระสอบนะครับ มันจะได้อัตราส่วนของมันพอดีนะครับผม เนี่ย ใกล้จะหมดแล้วครับผม ผสมทุกมือนะครับผม อันนี้ก็การผสมแล้วผสมแล้วก็จะเอาไปปลูกนะครับไปปลูกอยู่อ่าเฮาไม้นะครับ ปลูกอยู่เฮาไม้ ต่อแค่สั่งร้อยกระสอบบ่รู้ว่าที่ได้จักกระสอบบุ ผมเศร้าก็เอาเอาไปแล้วก็สี่สิบกระสอบนะครับผม ผสม เครื่องผสมก็ดีนะครับผมเครื่องทุ่นแรงเฮาเนาะ บ่ต้องให้เฮาแบบบ่ต้องไปคลุกเคล้าบ่ต้องเสียเวลาเนาะอันนี้มีเครื่องอย่างดี นะครับเครื่อง อัตโนมัตินะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาไปมึงเนื้อ เนื้อของ ดินผสมเนาะแล้วผู้ใดมาอีกแล้ววันนี้ เอ้าว่างงานกันแล้ววันนี้ถึงไหน เสร็จแล้วบ่ถึงไหน
แก แกหนีก็หนีตัว
อ้าวนี่มาเบิ่งเจ้าดินครับเจ้าดิน
เอา เอาเข้าไป
อืม
นี่ นี่ครับนี่ผสมดินครับ
ประมาณนี้ นี่ครับใส่น้ำเขาบ่ต้องใส่แฉะก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะไปปลูก
ว่า มันสิบ่เป็นเรื่องของเขาจะตั้ง
ไปปลูก
โอ้ยยังว่า
เวลานั้นเขาก็ไปรดน้ำเวลาปลูกแล้วก็ได้นะครับผม
ที่นี่บ่วัน ว่าเอากินกินกระโปรงไว้มันแข็งได้เงินไหม
เวลานั้นมันจะได้บ่ต้องหนักแข้งเนาะเขาก็นี่
ว่าไอ้นี่ยังไปเบิ่งดู
ผสมกัน
ไปมันเมื่อหรือเปล่า
ยังไปหาข้อตื่นแล้วก็ทำทางยังกลับมาน่ะ
มันหนีหรือเปล่า
เห็นเลยอ่ะเจ้า
อืม
วันนี้ดอกนั่งอาสบาย
ใส่กางเกงในสีใดเนี่ย
เอ้ย
เนื้อ
ประมาณนี้นะครับผม จะเป็นตัวนี้ตัว
ได้แล้วคลิป ตลกพ้องเลย เบิ่งเลย
ลกแน่นะครับผมว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ว่าท่านได้เก็บทำเหมือนความสะอาดอยู่ของมันหลายผุด แล้วส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าปลูกแคคตัสนะครับผมปลูกไม้อวบน้ำนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำได้ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยจะมีทรายหยาบนะครับผมแล้วก็หิน อ่าสะเก็ดหินนะครับผมก้อนหินก้อนเล็กๆเล็กๆนะครับผมหินภูเขาไฟนะครับผมแล้วก็ อ่า มะพร้าวละเอียดละเอียดนะครับผมแล้วก็มี ทรายหยาบน้ำนะครับผมเนี่ยเอาไว้รองรับลูกค้านะครับเพราะลูกค้าก็จะ อยากจะปลูกหรืออยากจะซื้อไปนะครับสามารถซื้อได้นะครับเลือกหาได้ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าพีทมอสนะครับผมพีทมอส ตอนนี้พีทมอส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นก็มะพร้าวละเอียดมะพร้าวสับนะครับเอาไว้ปลูกต้นน้อยเนาะ นี่เอาไว้ปลูกต้นน้อยเบี้ยก้านะครับให้มึงเบี้ยก้าเนาะไหน นะครับไปไปดูเบี้ยก้าเบี้ยก้าน้อยนะครับผม อาจจะเป็นเบี้ยพวกนี้นะครับผม ที่ลุงเกษตรได้ อ่าเพาะชำไว้เนาะ
เอาผู้ติดตามสิบคนเลยเว้ย
จะเป็นอะโลกเชียนะครับผม จะเอามาปลูกพวกนี้นะครับผมเราจะจะเลือกเติบโตได้ไว จะประมาณนี้เนาะ
นั่นในเลขก็จะว่าเลี้ยงกับปู่ย่างไปหาเขาแล้ว
อุ้ย
นี่เนาะโอเค หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำใส่หยังเข้าไปแล้วนะครับผมใส่ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเอา อ่ากรอกใส่กระสอบนะครับ กรอกใส่กระสอบไป นี่แหละครับผม จะ ผสมแบบนี้นะครับ สามารถปลูก ปลูกผักหรือปลูกวัชพืชนะครับ สิ่งที่เราต้องการอยากจะปลูกนะครับ สามารถปลูกได้หมดนะครับ ผมจะปลูกเบี้ยก้าเบี้ยต้นน้อยแต่ว่าเบี้ยก้าก็บ่บ่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเข้มเพราะว่าใส่ขี้งัวไปหลายเติบนะครับ ผมเฮาก็ผสมสูตรใหม่เอา อันนี้ก็ผสม ให้ปลูกสำหรับต้นใหญ่พร้อมแล้วก็ต้นไม้ที่ยืนต้นสามารถยืนต้นได้แล้วนะครับ ผม เขาก็สามารถต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วนะครับ ก็ถือว่า ได้ดีนะครับ ผมปลูกผักปลูกหญ้าก็งาม นะครับ สูตรร่วมนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะให้มึงเนื้อดิน ดูเนื้อดินนี่ครับเนื้อดินละเอียดนะครับ ผมคลุกเข้าเข้าไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากพี่ๆเพื่อนไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้นุ่มเกษตรนะครับ ผม มีเรื่องเล่าวดีๆ หรือว่ามีมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกษตรหรือ อ่าต้นไม้นะครับ ที่น่าจะอัปเดตนะครับนุ่มเกษตรจะเอานำมาอัปเดตให้พี่ให้น้องในเมืองกันอีกนะครับ ผม เกี่ยวกับเกษตรนะครับให้เมืองเรื่อยๆนะครับ ผม
ถ่ายพระเอกช่องมาละ
ประมาณ นี่นะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ